สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlClAL
เอาเป็นต้นว่าอีหยังล่ะแม่
บ่
โอ้ ชื่อเพลงบ่
บ่
เอาติ
ซั้นน้องสิขอเจ็บเอง ฮับเอาความฮักที่อ้ายทำลายมันลงไป ถึงสิเจ็บหลายจนว่าใจหม่นเป็นไง ก็อยู่ไปน้องก็มีแต่ช้ำ บ่ต้องหลูโตนคันอ้ายสิตั้งใจมีเขา ปล่อยน้องสาไปตามเวรตามกรรม ขอรับจบความเจ็บ สิเย็บเอาใจที่ถูกย่ำ สิแปะล้มแปะตาย อ้ายก็บ่ต้องมาคิดนำ เฮ็ดดีอำลำอำลำ ยังบ่พอบ่ ซั้นน้องขอเจ็บก็ได้
มันมีท่อนแรป
ครับ เป็นคำน้อยหนึ่งจักหน่อย
คันเพลงเอื้อยนี่ คันเอื้อยสิแต่ง เอื้อยขอแบบว่าเคี้ยวๆ
เคี้ยว
เคี้ยวๆ ให้มันบุคลิกเซ็กซี่
สดิ้งแหม
อ๋อ มันจะเกี่ยวหญ้า
บ่ สดิ้ง สดิ้ง เออ
ฮะ
มันเป็นเกี่ยวหญ้านะ
บ่แม่น
เขาบ่เข้าใจ เขาบ่เข้าใจคำว่าเคี้ยวไหมลูก
อ๋อ เคี้ยวมันไทย
เคี้ยว
ไทยครับ ภาษาไทย
ภาษา
การใช้อยู่กับสิว่าเคี้ยวบ่อาบน้ำ
เดี๋ยว
บ่ เคี้ยวบ่อาบน้ำนี่บ่ เคี้ยวบ่อาบน้ำนี่บ่เด็ด
เอาแบบว่าแบบ
สดิ้ง เข้าใจไหม
ครับ ครับ ครับ
เออ สดิ้ง แรด ประมาณนี้ไหม
บ่ มันก็บ่ถึงขั้นแรด แต่มันก็แบบว่าน่ารัก น่ารัก เคี้ยวแบบว่าน่ารัก
อ๋อ เอาสดิ้งแบบพอน่ารัก น่ารัก
แม่น
อ๋อ
แบบว่า
แรดมาด้วย
สิว่าจังใดกัน
มันก็มีส่วนแบบ
กึ่ง มันก้ำกึ่ง
เออ มันก้ำกึ่ง มันกระแนกกระแนก แบบ เออ แบบ
มันม่วน
ผู้หญิงมักม่วนน่ะแหม
เอาเซ็กซี่แล้วก็ดูแบบ ดูดีคือเอื้อย
หลายเนาะ
เออ
หลาย
เอาแบบพอดีพองาม เอาแบบดูดีแหม
ครับ
สดิ้ง สดิ้งจักหน่อย
เอื้อยแบบผู้สาวนมโตอะ
โอ้ โอ้
อย่าว่านมโต
เออ เชื่อเขาเถอะนะ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเขา
จริง
เออ
บางคนมันก็ซ่อน
โอ้ แล้ว
มันอาจจะซ่อนรูป <laughs> เขาบอกมันซ่อนรูป
ซ่อนรูปแหม
อ๋อ ซ่อนรูป
เออ
รูปไปก็บ่พอแม่ ซ่อน ซ่อนแล้วรูปไปก็บ่เห็น
กูบ่ส่วง
ขึ้นก็ลอง
ปวดแล้วมุกเฉลย
นี่เหลือแต่แต่งรถแล้วครับ
ใจมันบ่
ใส่กีตาร์
เอาว่าอยู่นี่แต่งให้ผู้ใดนี่
ผู้หญิงเด้นี่
ป๊าด
เอา
ผู้ฟังเอาอยู่ซื่อ
อบอบอยู่เฉย อบอบ
อบอบ เอฟเอฟ อบเอฟเอฟ อบเอฟ พี่น้อง
เออ ปวดแล้ว
แต่งแล้ว
แต่งแล้ว
ใส่กีตาร์เอามาให้เพิ่นฟัง
นี่มันคือผู้บ่าวเมืองนอกเมืองนา
อย่าว่าเมืองนอกนั่น
ประเทศลาว ประเทศลาว มาแต่ประเทศลาว ขาน้อย ขาน้อยได้ไหมล่ะ
ครับ จะเอาผ้าห่มไปเก็บ มันหมดหน้าหนาวแล้ว
บ่แม่น
ครับ พรุ่งนี้ก็เอาไปซัก
ชีวิตเรามันบ่มีหยังสำคัญเกินกว่าการกินข้าว
กับนอน
ฮะ อะไรก็ หยุดวันหนึ่งไปไม่ได้ ฮะ
อ๋อ หยุดวันหนึ่งเจ้าล่า
ใช่ วันนี้
จะไปดูลูกเต้าเหรอ
พี่จะไปเซ็นเอกสารเรื่องโรงเรียนเกี่ยวกับลูก
โอ้ พี่น้องคะ โอ้
โอ้ เป็นผู้ปกครองแล้ว
หมอลำก็นึกว่าโสดเนาะ
มา
โอ้ยบ่อยู่บ่ได้เด้
ก็โสดไงแต่ก็ลูกติด ถ้าแม่มาเลี้ยงลูกช่วยก็ได้นะ
มีหยอด มีหยอด มีหยอด
สิไปหา
อะไรนะ
คนมาอาบน้ำแล้วลูก
ฮะ
กล้อง
นามบัตร โอ้ ไม่ ผมไม่มีนามบัตร มันต้องไปหาพ่อยุทธเด้อน่ะ รถคันเขียวๆ น่ะ ไปถามพ่อยุทธเด้อ
ถามอะไรนะ
ไอ้ ผมจะกลับแล้ว ไปถาม
บ่ค่ะ
แกอยู่นั่นแหละ แกอยู่ในรถน่ะ ใส่พ่อยุทธครับ ว่าซั่น เพิ่นสิอำนวยความสะดวกให้ สิมาจ้าง สิมัดจำ เพิ่นสิมัดจำ 50,000 พะนะวะ เอาเดือนหน้าพะนะ โอ้ย กูเมื่อยนำ ไปได้อยู่ต้น บรรยากาศ ครับ บรรยากาศหลังทำการแสดงเสร็จครับ เฮากันมาเบิ่งสถานการณ์ครับ สถานการณ์ที่หนองบัวลำภู แม่ค้าเจ้าขายหยังแน่
ขายน้ำละ ชากาแฟ ชาเย็นนมเย็น คุณจะกินอะไรล่ะคะ
ข้อยเหลียวหาไข่อยู่
โอ้ ก็บอกมา
เจ้าคือบ่มา
ข้อยบ่คิดว่าข้อยสิอยู่ปานนี้
เจ้าอยู่แต่เมื่อวานนี่บ่
จ้า
ป๊าด เจ้าคืออยู่ได้อยู่ดีแต่เจ้าบ่
ข่อยแม่ข่อยเลยอยู่ได้
บ่ อ๋อ เพราะว่ามันเจ้าอยู่บ้านอื่น ลูกเต้าเจ้าอยู่จั่งใด ลูกผัวเจ้าอยู่จั่งใดซั่นเด้
ลูกผัว ผัวข่อยเฝ้างัว งัวก็ใกล้ๆ สิคลอดลูก ลูกบักหนึ่งก็ไปอยู่อิสราเอล อีกหนึ่งก็อยู่ระยอง
งัวเจ้างัวหยัง งัว
บา ไอ้
บราห์มันบ่
บราห์มัน
เลือดร้อยบ่
บ่ บ่ เลือดร้อยตัวละ 2-3 แสน
บ่อย่ามาเว้า
เอา ไปอีหลี
เขามาให้ข่อยตัวละ 40,000 50,000 หนึ่ง
อยู่ไส
อยู่เฮือนข่อยพุ้น
บ่ จักแล้วอยู่หนองบัว เห็นมันแพงแม่ก็ดอก ก็เลยบ่ได้สนใจดอก มันขายยาก
เขาติงบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้
อันกระดุกกระดิกบ่ได้
เออ
ดุกดิกดุกดิกบ่ได้
ติงออกก็คือขาดทุนอย่างเดียว
ไปได้เลี้ยงย้อนจังซี่ล่ะ
เออ
ซื้อมา แต่ก็บ่แพงแฮงดอก ซื้อมาแม่ละ 30,000 40,000
ว้าย ของผมเกือบแสนพุ้นแหละ
ว้าย
ผมซื้องัวแม่นางพร้อมเกือบแสนพุ้นแหละแม่หนึ่ง
เออ งามๆ แน่นี่เว้ย เขาบอกยินดีละเงินแสน
โอ้ย คันมันคือแต่เก่าก็บ่ตื่นแหละ
เออ มันสิยามใดล่ะบัด
จังหวะ ซุมื้อนี้ก็ได้แต่แยงแหละ โอ้ย ลูกเอ้ยแหละ
ได้แต่แยงปลูกหญ้าให้กินเพียงหัวเก่านี่
หญ้านั่น จักหญ้าจักสวนข้าวโพด
หญ้าคุณแหม
เออ
ดีดี ปุ๋ยยูเรียใส่ซัดบัดนี้ถืกฝนห้วยเพียงเอว เพียงหัวเก่านี่ ลงมาไปเมื่อวาน
หญ้าหยังก็งามหมด คันเฮาใส่ปุ๋ย คันเฮามีพื้นที่ดีๆ นี่หญ้านี่ก็หดน้ำก็งามคือกันนี่ ใส่ปุ๋ยนี่ เนี่ย
กินอันนี้สีม่วง
เออ เออ เอากันแล้วบ่ ไหน โอ้โห <laughs> โอ้ย พอตื่นพอถ่วงให้ โอ้
ขับรถจังได๋เนาะ
<laughs> บ่เห็น รถมันสูงกว่าถัง
พ่อยกซอยจักบาทนะครับพ่อ
ยกบ่ได้แล้ว เดี๋ยวให้มัน <laughs> ยกจั่งใด ผู้หนึ่งถือโทรศัพท์เฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> โอ้ย ถังมันต่ำซะแล้ว ไคอยู่ดอก ถังมันหนาอยู่ ขึ้นนำแต่รถละ รถก็บ่เป็นหยัง ไคอยู่ ไปอาบน้ำไสบัดนี่ ห้องน้ำวัดอยู่ไหน มันไหลไหม อีซูผู้ใดคันนี่ ฮะ อันไหน เสียงใคร
หมอลำใจดีไม่มีหรอกเล่ห์กล อย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัว
โอ้โห เอาใจจริงเนาะ
รับรองว่าชัวร์มั่นคงตลอดไป
เสื้อเขียวบ้างดิ
ตราบจนแผ่นฟ้าสูญสิ้นดินสลาย ขออยู่เคียงกายกับเจ้า
สาวเสื้อเขียว
ฟังลำ
อะไรนะเมื่อกี้นี่ ผู้บ่าว
ฟังลำ
สาวฟังลำ
ค่ะ
ไม่ใช่ ก่อนหน้านั้น
ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำ นั่นเหรอ
สาวหมอลำอะไรนะ
คะ
สาวหมอลำใจ หมอลำใจดีอะไร
หมอลำใจดีไม่มีหรอกเล่ห์กล
จริงเหรอ
ค่ะ จริง
ขอตังค์หน่อย
จริง
ขอตังค์หน่อย
ไม่มีค่ะ เอาไก่ทอดไปก่อนได้ไหม
โอ้ย ไหนบอกว่าหมอลำใจดี
อันนี้กลายเป็นเพลงประจำตัวส้มป๊อกไปแล้ว
ใช่ค่ะ มักบ่าวฟังลำ
หน้าส้มป๊อกลอยมาเลย
อุ้ย
ครับ
จริง
คลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณมากครับผม